ตอนนี้ข้าว ก็เกี่ยวแล้วนะคะ อยู่ที่ลานค่ะ ตอนนี้ลูกชายก็กำลังเกลี่ยนะคะ เราต้องอ่าตากให้แห้งค่ะ ข้าวเม็ดงามมากเลยค่ะ ข้าวเจ้า ดู ดู ดูข้าว ร้อน <laughs> ข้าวงามมากเลย ก็จะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยตากให้แห้ง ดู ลูกชาย ดู ไอ้นี่นะ ออกไปแบบมัน ไม่ได้เชิญออกไป เหยียบข้าวออกไป มัน ไปเลยลูกไปเลย ไปเลยลูกไป ค่ะ วิถีชีวิตวิถีแบบบ้านๆของเรา เมื่อก่อนก็ใช้คนเกี่ยวเนาะ เกี่ยวมือ ทุกวันนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไป ถ้าเรามัวแต่มาเกี่ยวมานั่นก็ก็ไม่ทันคนอื่นไม่ทัน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นราคาเป็นฤดูกาล เราก็เลยต้องใช้รถเกี่ยวเหมือนคนอื่นเขา ข้าวหอมกลิ่นข้าวมากเลยค่ะท่านผู้ชมหอมมากเลยกลิ่นข้าว